สวัสดีครับ FC จากช่อง TikTok หนุ่มนิรนามครับ สำหรับใครอยากได้ธูปไปจุดเป็นแนวทางที่บ้านนะครับ ติดต่อผมได้นะ แต่ว่าอันนี้แม่รับรองว่าได้จากที่นี่ใช่ไหมครับ
จ้าได้จากที่นี่จ้า
นี่
จ้าได้จากที่ศาลแม่ฮันนี่นะจ้ะ
ศาลแม่ฮันนี่เนาะ
จ้าเข้าตรงๆนะ
นี่สำหรับใครอยากได้ธูปบูชาไปเป็นแนวทางนะครับ สามารถ ติดต่อผมได้นะครับ นี่แม่รับรองครับ แม่เป็นคนรับรองเองเนาะ
จ้าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมจะเอาบูชาที่นี่ไปนะครับ แล้วก็จัดส่งให้สำหรับ FC ทาง TikTok นะครับ
จ้า
สำหรับใครอยากได้ศรัทธาแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ สามารถติดต่อมาทางผมได้นะครับช่องทาง
นิรนาม
หนุ่มนิรนามนะครับ
ช่อง TikTok
ช่อง TikTok ขอบคุณ
เอากับเพื่อนได้จ้ะ
สาธุใครอยากได้นะครับ ทักมานะครับ add ไลน์มาได้นะครับผมขอบคุณครับ